เฮ้ยคุณโอเนี่ยมีจักรยานด้วยหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับผม
ไปดูหน่อยไหมฮะ
เหรอ
ไป
หน้าตามันไม่เหมือนจักรยานว่ะ
มันเหมือนอะไรอวกาศอะไรสักอย่าง
จักรยานเขาเรียกว่าเป็น aero ครับก็คือจักรยานแบบมันจะแหวกอากาศ
อืม
เฮ้ย
มันจะแหวกอากาศแล้วทุกอย่างมันจะเบาหมดเลยจักรยาน
แทบจะบิน
ครับ
ของคนที่แบบขี่เพื่อจะแข่งกับเวลาเนี่ยเชื่อไหมว่าลดเวลา1 วินาทีนี้ต้องใช้เงินเป็นแสนเลยนะ
ฮะ
ซึ่งทุกวันนี้จอดเฉยๆไม่เร็วเลย
ครับผม
ไม่ aero แล้วไม่
ไม่เพราะว่ามีลูกไง
พอมีลูกมีเต้าเลิก aero แล้ว
อ่า
เราไม่ได้เลยอ่ะ
อ่ะพุ่งๆอย่างเงี้ยเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่ครับ
ถามเป็นชิ้นส่วนดีกว่า
ราคาคันนี้เหรอ
เพราะว่าเวลารู้เป็นชิ้นส่วนนะ
ยังไง
เอา
หนูไม่รู้ทั้งคันจริงๆมันจะมาทีละชิ้นแล้ว
อ๋อมันมาทีละชิ้นเหรอคะ
ผม
ขอตังค์กันทีละชิ้นอะ
ว่า frame เนี่ยคือโครงเนี่ยต้องหนึ่งชิ้นใช่ไหม
ใช่ เอาเป็นว่าหลายแสนแล้วกัน
ฮะ
ถึง 5ไหมถึง
หลายแสนหลายแสน
ใช่ดิโอว่าดู
500,000ไหม
ก้อยว่าเกิน
ล้อม
ก็
เจมส์พูดความจริงไปเลย
พี่จะพูดความ
ฮะ
ไหนๆก็ต่อหน้าแล้ว
จริงมาเถอะ
จักรยานไม่กี่ตังค์หรอกประมาณหลักหมื่นแต่ว่ามันไปขับชนนกแก้วคันละตัวละล้านตาย เลยกลายเป็นมูลค่าจักรยาน
โอ้ยงึมงำงึมงำไม่กล้าพูด
แล้วคันนี้เจมส์ขี่ได้คนเดียวด้วยนะ
ใช่นี่ขาไม่ถึงนะ
มึงไม่ได้เออ
พอจอดปุ๊บก็คือล้มแพะลงไปเลยนะ
คันนี้คันใหญ่
เขาบอกว่ากลองที่ห้องซ้อมดนตรีเนี่ยก็หลายตังค์
หนักอันนั้นก็หนัก
ใช่ไหม
ไปดูกันดิไปดูกัน
ไป
นี่เก็บก่อน
ไปวางงี้นะ
อย่าจอดนะเดี๋ยวล้มนะ
เอาวางนี้ก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับ
หลายแสนเลยนะ
เสียวมากเลย
หลายแสนเหรอ
หลายแสนไม่มีขาตั้งเหรอ
ไม่มีครับ
ไม่มี
คือเขาต้องพยายามลดน้ำหนักให้มากที่สุด
อะไรก็ไม่รู้ล่ะ
หลายแสนไม่มีขาตั้ง เฮ้ยขาตั้งเท่าไหร่วะเดี๋ยวพี่ซื้อให้ไป
มันเป็นความสุขของคุณที่สุดคือห้องนี้
ห้องซ้อมตีกลองแล้วก็ผมก็ทำ demo อะไรในนี้แหละ
คอนเสิร์ตเดี่ยวเขาอะเขาจัด Impact นะ
โอ้
คนเต็มรู้สึกไงบ้าง
วันนั้นเป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดเลยผมบอกเลยว่าในบ้านหลังนี้ถ้าสังเกตดีไม่มีรูปเจมส์เรืองศักดิ์ที่เป็นศิลปินอยู่ในบ้านเลยนะมีรูปเดียวเท่านั้นคือรูปวันคอนเสิร์ตที่ Impact ผมว่ารูปนี้มันอธิบายเรื่องราวทุกอย่างของเจมส์เรืองศักดิ์ได้ดีมากเลยเพราะว่ามันเป็นวันที่ผมมีความสุขมากแล้วก็เป็นวันที่แบบโอ้โหผมไม่คิดว่า เอ้ย20 กว่าปีแล้วคนยังรักเราขนาดนี้เหรออะไรเงี้ยใช่ครับ
แล้วคนทุกคนร้องเพลงคุณหมดเลย
ใช่มันฮิตติดหูนะคุณ
เอาโอ้สักนิดสิ
ฉันคง
อ๋อโดนแล้วค่ะ
เอานี่ไงฉันคงพอ
พอ
พอเลยพอ
จริง
แล้วก้อยได้เติมกำลังใจอะไรให้เขาไหมฮะเติมเชื้อเพลิงให้เขาไหม
เติมเนี่ยเติม
โอ้เติมมันทุกคืนนะเติมมันอยู่ทุกคืน
เติมกองนี่ไงเติมกอง
อะไรเขาให้กำลังใจกันทุกคืน
ตลอดเลย
เฮ้ยตอนนี้
ก่อนนอน
พี่ขึ้นมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เติมให้เติมให้
กองนี่เมียเขาซื้อให้
ก็คืออย่างเงี้ยเหรอ
วันเกิด
อ๋อนี่จะให้
อ๋อนี่เขาซื้อให้เหรอ
ชุดนี้เท่าไหร่
มันเกิด
หนูอะให้ไปตอนนั้นอะห้า
50,000
ไม่ใช่
500,000
ฮะ
500,000
ไม่รู้จบหรือเปล่าเพราะเขา
จบ
อ่า เขาบอกว่ามันสั่งทำแล้วบรรทุกโดยเรือแล้วปีหนึ่งไม่ออกกว่าจะ
กองเท่าไหร่นะ
ประกอบ
ถึงเครื่อง
มันดี
จะได้อ่ะ
ดื่มหนึ่งอะ
ยังไงมันดียังไงฮะกองนี้
อ๋อโอเค
ไม่รู้
ให้ลองเขาตีให้เขาลอง
อ๋อก็อ่ะนักดนตรี
สักนิดไหมสักนิดไหมสัก
ตีนะมา
โอ้
นิดนึงเจมส์สักนิดนึง
เพราะเดี๋ยวคุณตีเสร็จเรามีของขวัญให้คุณ
ใช่
เชิญ
โอเคโอเค
ใช่ค่ะแล้วก็สีก็จะเป็นสีที่เขาออกแบบ
ใช่อ่ะ ก็
อ๋
เอง
คงเนี่ยเหมือนถ้าไปบ้านนักดนตรี
โอเคโอเค
อ
แหละ
เอ้ย
เขาเล่นได้หลายอย่าง
โอเค
เรารู้จักเจมส์เรืองศักดิ์ก็คือตกเครื่องบินแล้วไม่ตายครบรอบกี่ปี
ก็ 24 ปีแล้วครับแต่ทุกปีผมจะเขียนทุกปีนะ
ผมอ่านผมอ่านผมอ่าน
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมกล้าที่จะพูดว่าผมทุกข์ทรมานกับความรู้สึกกลัวอยู่10
ใช่
ปีทำไมผมถึงเพิ่งพูดตอนนี้เพราะเพิ่งหาย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับมันเพิ่งหายเพราะ
ใช่
หรอ
ถ้ายังไม่หายเนี่ยยิ่งไปพูดเนี่ยมันยิ่งขยี้
ยิ่ง
มันเป็นยังไง
ทุกครั้งที่ขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันจะมีความเหมือนอยู่ในนรกอ่ะ
เออเข้าใจเลยอะ
มันกังวลมันกลัวมันเสียงเดิมๆมันจะมา
แพนิค
กลิ่นเดิมๆมันจะมากลิ่นมัน
โอ้ย
ควันไหม้แม้กระทั่งรสชาติของน้ำในบึงวันนั้นน่ะผสมกับน้ำมันผมยังจำได้เลยอ่ะแล้วมันก็จะหลอนเราเราก็จะกลัวอยู่คนเดียวร้องก็ไม่ได้ ส่งเสียงก็ไม่ได้เราเป็นเจมส์เรืองศักดิ์ใช่ไหมอยู่บนเครื่องแล้วตัวก็ใหญ่อ่ะโอ้เราจะมาทำหน้าทางน่ากลัวก็ไม่ได้ต้องนั่งทำหน้านิ่งๆอะไรเงี้ยกลัวข้างในอ่ะ
คือก็จะรู้ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงแล้วเขาจะต้องนั่งติดหน้าต่างเสมอใครไปจองให้เขาผิดนี่คือเขาบินไม่ได้เลยนะคะ
โอ้โห มันทรมานมาก
ใช่เข้าใจ
ต้องนั่งติดหน้าต่างเพื่อที่จะส่องดูว่าข้างนอกอะเป็นยังไง
เลยบินไม่ได้ ปลอดภัยไหมอะไรเงี้ย
เราจะเห็นว่า20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยมาออกรายการเล่าเรื่องอะไรเลยคือน้อยมาก
ใช่ครับ ใช่ น้อยครับ
มันเหมือนกระตุ้นเหตุการณ์วันนั้น
ใช่
แต่ปรากฏหายปุ๊บตอนนี้คุณถึงกล้ามาเล่า
กล้าเล่าแล้วครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้มันอยากจะแชร์เผื่อใครที่แบบเป็นอะไรแบบนี้อยู่เนี่ยคนรอบตัวจะได้ปฏิบัติตัวเขาถูก
แต่เห็นบอกว่าคุณมีความเชื่อว่าที่คุณรอดคราวนั้นเนี่ยเป็นเพราะพระพิฆเนศด้วย
ถูกต้องครับคือมันเป็นสิ่งที่มันพิสูจน์ไม่ได้อะมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้เดี๋ยวเรา
อืม
อยู่ปะคะ
ลองไป
ไปดูเลยไหมอ่ะไป
เห็นนะครับ คือที่บ้านเราเนี่ยสักการะพระพิฆเนศแล้วก็พระแม่รูปนี้นะครับ
รูปนี้เลย
อ๋อรูปนี้เลยเกิดเหตุอ่ะเคยมีสิ่งที่ผมพิสูจน์ไม่ได้อ่ะที่ว่ามีคนมากระซิบข้างหูมีเสียงกระซิบข้างหูว่าให้ผมตื่นอ่ะตอนที่ผมกำลังจะตายอ่ะหลับปุ๊บแล้วมันเหมือนกับ
หนาเนาะ
ไปเลยคนนี้
แสงสีขาวแล้วอ่ะ แล้วก็มีคนบอกว่าตื่นตื่นตื่นอย่างเงี้ย
โอ้จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ข้างๆหูเลยนะครับหลังจากเหตุการณ์วันนั้นผมก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะแล้วก็มีร่างทรงอ่ะเขามาบอกวันนั้นน่ะเราเป็นคนช่วยไว้เองนะเราเป็นคนพูดคำว่าตื่นแล้วผมก็โอ้โหตกใจมากผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังอ่ะผมไม่มีใครรู้ผมรู้คนเดียวอ่ะโอ้โหแล้วผมมาขนลุกมากเลย
อ๋อเพราะว่าไม่มีใครรู้
ครั้งหนึ่งก่อนที่คุณจะเป็นเจมส์ศักดิ์คุณเคยเห็นเขามาไล่ลำแล้ว
คืนนั้นผมนอนหลับอยู่ตอนนั้นเนี่ย รูปนี้วางอยู่บนตู้แล้วก็จ้องไปปรากฏว่าเห็นมือของท่านไหมครับ ก็ขยับได้ครับเหมือนภาพเหมือนภาพสามมิติแต่เป็นสามมิติที่ขยับได้ร่างกายเราอะทำ
ในรูปเหรอฮะ ภาพสามมิติ
ทำมืออย่างนั้น
มือตาม
อ๋อเหรอ
ด้วยขนลุกเลยอะ
ร่างกายเราทำมือตาม
เหมือนลำตามอ่ะ
เจมมัน
จริงๆจริงๆครับนี่เรื่องจริงเลย
ตอนนั้นเรามีความเชื่อขนาดไหน
ผมไม่เชื่อเลยดีกว่าว่าผมมาค่อนข้างวิทยาศาสตร์จนเราเจอเหตุการณ์แบบนี้มัน โอ้โหมันพิสูจน์ไม่ได้จนแบบมันจะไม่เชื่อก็ไม่ได้แล้วอ่ะก็เลยอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเครื่องบินตกประมาณสัก2 เดือนเองมั้งแล้วว่าเครื่องบินตก
ตีท้ายครัว